สวัสดีค่ะ ได้ยินมาว่าพวกมหาเศรษฐีระดับโลกเนี่ย อ่านหนังสือเยอะมากเลยนะคะ แบบปีละ ห้าสิบ กว่าเล่ม
ใช่ครับ เยอะกว่าคนทั่วไปเยอะเลยที่อาจจะอ่านกันแค่เอ่อสองสามเล่มต่อปี
ต่างกันเยอะจริง ๆ ค่ะ วันนี้เราเลยจะมาลองเจาะลึกกันหน่อย ว่าเคล็ดลับนั้นอยู่ตรงไหน โดยดูจากสรุปหนังสือ สี่สิบ เล่ม ที่นักธุรกิจท่านหนึ่งเขาใช้สร้างตัวจากศูนย์จนมีหลายสิบล้านเลย
ครับ น่าสนใจมาก คือเขาแบ่งเส้นทางการเงินเป็น สาม ระดับ เราจะมาดูกันว่าแต่ละระดับเนี่ยเอ่อมันมีแก่นความคิด หรือว่าการลงมือทำอะไรที่สำคัญบ้าง สกัดมาจากหนังสือเหล่านี้เลย
ดีเลยค่ะ งั้นเริ่มที่ระดับแรกกันเลยนะคะ จากศูนย์สู่ สามจุดห้า ล้านบาท เห็นว่าจุดสำคัญที่สุดคือต้องพลิกความคิดก่อนเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ อันดับแรกเลย mindset สำคัญมาก หนังสืออย่างเอ่อ Secrets of the Millionaire Mind เนี่ยเขาจะเน้นเลยว่าต้องแก้ความคิดลบๆ เกี่ยวกับเงิน เกี่ยวกับคนรวยออกไปให้ได้ก่อน
อ๋อ พวกความเชื่อผิดๆอะไรแบบนั้นเหรอคะ
ประมาณนั้นครับ แล้วก็อย่าง The Psychology of Money หรือจิตวิทยาของเงินเนี่ย ก็จะชี้ให้เห็นว่าจริง ๆ แล้วเงินมันไม่ใช่แค่ตัวเลขนะ แต่มันคือเครื่องมือที่ให้อิสรภาพ ให้เราควบคุมชีวิตตัวเองได้
ค่ะ ค่ะ เข้าใจเลย
และที่สำคัญความมั่งคั่งจริง ๆ เนี่ย มันคือสิ่งที่เรามองไม่เห็น ไม่ใช่ของหรู ๆ ที่โชว์กัน แต่คือสินทรัพย์ที่สะสมไว้เงียบ ๆ มากกว่า
อ๋ออ๋อจริงด้วยค่ะ มันคือสิ่งที่อยู่ข้างในไม่ใช่เปลือกนอกเนาะแล้วเรื่องการลงมือทำล่ะคะสำหรับขั้นแรกนี้
การลงมือทำในขั้นนี้เอ่อหลักๆ คือการสร้างนิสัยที่ถูกต้องครับ อย่าง Atomic Habits เนี่ยสอนดีมาก คือให้เราโฟกัสไปที่การปรับปรุงเล็ก ๆ น้อยๆในกระบวนการทุกวัน
ไม่ต้องมองเป้าใหญ่ทีเดียว
ใช่ครับ คือสร้างวินัยเล็ก ๆ ทุกวัน เช่น การออม การเรียนรู้ หรือลงมือทำอะไรบางอย่างสม่ำเสมอ พลังเล็ก ๆ นี่แหละครับ มันจะทบตนไปเรื่อย ๆ ในระยะยาว แล้วก็มีพื้นฐานสำคัญมาก ๆ อีกอย่างจากพ่อรวยสอนลูก
เรื่องสินทรัพย์หนี้สินหรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับ ต้องแยกให้ออกเลย อะไรคือสินทรัพย์ที่ใส่เงินเข้ากระเป๋าเรา อะไรคือหนี้สินที่ดึงเงินออกไป การเริ่มสะสมสินทรัพย์นี่แหละครับ คือหัวใจของขั้นแรกนี้เลย
เข้าใจชัดเจนเลยค่ะ พอพื้นฐานแน่น ความคิดถูกทางแล้ว ก็ก้าวสู่ระดับ สอง จาก สามจุดห้า ล้านไป สามสิบห้า ล้าน จุดเปลี่ยนของระดับนี้คืออะไรคะ
จุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะครับ คือการเลิกขายเวลาตัวเอง แล้วหันมาสร้างระบบที่มันทำงานแทนเราได้
สร้างระบบ
ใช่ครับ แนวคิด cash flow quadrant จากพ่อรวยอธิบายไว้ชัดเลย คือเราต้องย้ายฝั่งจากฝั่งซ้ายที่เป็นลูกจ้าง E หรือไม่ก็คนทำธุรกิจส่วนตัวเล็กๆ S ที่ต้องเอาแรงเอาเวลาไปแลกเงินโดยตรง
ค่ะ ค่ะ
ต้องขยับไปฝั่งขวา คือเป็นเจ้าของธุรกิจ B ที่มีระบบมีคนทำงานให้ หรือเป็นนักลงทุน I ที่ใช้เงินทำงานแทนเรา ทั้ง B และ I นี่คือการใช้ leverage หรือพลังทวีนั่นเองครับ
อ๋อ การสร้างระบบนี้เองที่มันเหมือนเป็นตัวคูณความสำเร็จเนาะ แล้วมีแนวคิดอะไรที่ช่วยเรื่องการสร้างธุรกิจหรือสร้างระบบบ้างคะ
การสร้างธุรกิจมันก็ต้องลองผิดลองถูกเนอะ หลักการจาก Lean Startup เนี่ยช่วยได้เยอะเลยครับ คือวงจรสร้าง วัดผล เรียนรู้
สร้าง วัดผล เรียนรู้
ครับ คือรีบสร้างต้นแบบง่ายๆ ออกมาทดสอบตลาดก่อน ไม่ต้องรอสมบูรณ์แบบ แล้วเอาข้อมูลจริงมาปรับปรุง ดีกว่าเสียเวลาทำของ Perfect แต่ไม่มีคนซื้อ
อืม อืม จริงค่ะ จะได้ไม่เสียเวลาเปล่า
แล้วก็อีกเล่ม The Four Hour Work Week อันนี้กระตุ้นให้คิดเรื่องรายได้สัมพัทธ์ คือทำยังไงให้ใช้เวลาน้อยลง แต่ได้เงินเท่าเดิมหรือมากขึ้น แทนที่จะคิดแต่รายได้สมบูรณ์อย่างเดียว
โห น่าคิดตามเลยค่ะ พอสร้างระบบได้แล้ว ก็มาถึงระดับสุดท้ายจาก สามสิบห้า ล้านสู่ สามร้อยห้าสิบ ล้านบาท อันนี้คงไม่ใช่แค่เรื่องระบบแล้ว น่าจะเป็นเรื่องคนเรื่องการนำทีมแล้วใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ระดับนี้คือการขยายผลและนำทีม หัวใจสำคัญคือความสามารถในการสร้างแรงบันดาลใจ จูงใจ แล้วก็นำคนอื่นได้
ต้องเป็นผู้นำแล้ว
ครับ หนังสือ Start with Why ของ Simon Sinek พูดถึงวงกลมทองคำหรือ Golden Circle ที่บอกว่าผู้นำที่ยอดเยี่ยมเนี่ยจะสื่อสารจาก why หรือทำไมเราถึงทำสิ่งนี้ก่อนเสมอ
อ๋อ เริ่มจาก why ก่อน how กับ what
ถูกต้องครับ พอ why มันชัดมันทรงพลังเนี่ย มันจะดึงดูดคนที่เชื่อเหมือนกัน ให้เข้ามาช่วยกันสร้างเข้ามาร่วมทีม
สุดยอดเลยค่ะ การสื่อสาร why นี่สำคัญจริง ๆ แล้วทักษะอื่น ๆสำหรับการนำทีมขยายสเกลล่ะคะ มีอะไรอีกบ้าง
ก็จะมีเรื่องการสร้างอิทธิพล การเจรจาต่อรองครับ อย่างหนังสือ Influence ก็บอกว่าวิธีที่ดีที่สุดคือการให้คุณค่าคนอื่นก่อนเสมอ
การให้ก่อน
ครับ แล้วก็การจัดการระบบให้ธุรกิจมันเดินไปได้เอง แม้ว่าตัวเราจะไม่อยู่ตรงนั้น อันนี้ The E-Myth Revisited เตือนไว้ดีมาก คือเจ้าของธุรกิจต้องทำงานเกี่ยวกับธุรกิจ คือวางแผน วางระบบ ไม่ใช่ก้มหน้าก้มตาทำงานในธุรกิจเหมือนตอนแรก
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ คือต้องถอยออกมามองภาพรวม แล้วก็สร้างระบบให้มันเดินได้เอง
ๆ ใช่ครับ ไม่งั้นธุรกิจมันก็โตไม่ได้ หรือพอเราไม่อยู่มันก็ไปต่อไม่ได้
ฟังดูแล้วแต่ละระดับนี้มันมีโจทย์มีความท้าทายต่างกันไปเลยนะคะ ตั้งแต่แก้ความคิดสร้างนิสัยไปจนถึงสร้างระบบแล้วก็นำคน
ใช่เลยครับ หนังสือทั้ง สี่สิบ เล่มนี้เหมือนให้แผนที่ให้แนวทางปฏิบัติที่พิสูจน์แล้วมา แต่สุดท้ายนะครับ ความสำเร็จมันก็อยู่ที่ว่าเราเอาไปปรับใช้ แล้วก็ลงมือทำจริงจังแค่ไหน
จริงค่ะ ฟังอย่างเดียวไม่พอต้องเอาไปทำด้วย ทั้งหมดนี้เป็นเหมือนเข็มทิศนำทางสู่ความมั่งคั่งได้เลยนะคะเนี่ย
ครับ อาจจะมองแบบนั้นก็ได้ คำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากให้ลองกลับไปคิดกันดูนะครับ คือจากหลักการแนวคิดทั้งหมดที่ฟังมาเนี่ย มีข้อไหนข้อเดียวที่รู้สึกว่าโดนใจที่สุดสำหรับตัวเองในตอนนี้ แล้วคิดว่าเอาล่ะ จะเอาไปลงมือทำทันทีได้เลย เพื่อเริ่มหรือเร่งเส้นทางการเงินของตัวเอง
ให้เลือกแค่ข้อเดียว
ครับ ลองเลือกแค่หนึ่งอย่างที่สำคัญที่สุดสำหรับเราตอนนี้ แล้วโฟกัสที่มันก่อนเลย อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดก็ได้ครับ
กด subscribe ติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนทุกครั้งที่เราปล่อยคลิปใหม่ เพราะแรงบันดาลใจดีๆ อาจอยู่แค่ปลายนิ้วของคุณ ช่องของเราไม่ได้เป็นแค่ YouTube แต่คือพื้นที่แห่งการแบ่งปันที่คุณคือส่วนหนึ่งของเรื่องราวนี้